สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับที่ร้านสันต์ยานยนต์การค้านะครับผมวันนี้อาก็จะมีรถมานำเสนอนะครับผมเป็นรถมอเตอร์ไซค์พร้อมพ่วงข้างนะครับตอนนี้ก็คือมีทั้งหมด4คันนะครับผมอันนี้คือเข้ามาใหม่เลยอันนี้นะครับจะเป็นเวฟนะครับผมอันนี้จะเป็นเวฟ110นะครับผมอันนี้คันนี้ก็จะเป็นเวฟ110i ครับผมส่วนคันนี้จะเป็นเวฟ100ครับผมอันนี้คือสภาพใหม่ๆเลยครับลูกค้าครับผมอันนี้คือมีทั้งเอกสารครบครับผมมีเล่มทะเบียนครบครับผมเล่มเขียวก็คือมีครบเลยแล้วก็ชุดโอนอะไรเรียบร้อยนะครับผมอันนี้คือเจ้าของมือเดียวครับลูกค้าอันนี้คือซาเล้งที่เราทำใหม่นะครับผมจะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ครับผมแข็งแรงนะครับผมรับน้ำหนักได้ประมาณ 300-400 กิโลเลยครับลูกค้าครับ ลูกค้าเดินเข้ามาดูใกล้ๆเลยครับผมว่าซาเล้งของเราเป็นยังไงบ้างนะครับผมคุณแม่เดินเข้ามาเลยครับผม วันนี้ให้คุณแม่จับกล้องให้นะครับคุณแม่แพลนดูเลยครับผมว่าซาเล้งของเราเป็นยังไงนะครับผมอันนี้จะเป็นสีน้ำเงินครับผมเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งคันเหมือนกันนะครับผมเป็นกัลวาไนซ์6หนนะครับแซม4หนนะครับปูพื้นด้วย4หนแล้วก็จะเป็นขึ้นซี่ใหม่นะครับลูกค้าเป็นดุมสวยๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมอันนี้คือราคาเริ่มต้น 15,000 บาทนะครับลูกค้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม สวยๆอย่างนี้เลยครับผมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ อันนี้ 26,500 บาทครับผมส่วนคันนี้นะครับ 23,500 บาทนะครับผมส่วนคันนี้ 15,000 บาทนะครับผมอันนี้คือขับไปไร่ไปนาก็คือรับน้ำหนักได้ดีๆเลยนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจนะครับมาที่ร้านสันต์ยานยนต์การค้านะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นร้านเรานะครับผมร้านเราก็คือขายสินค้าเบ็ดเตล็ดนะครับซ่อมมอเตอร์ไซค์ติดพ่วงข้างแล้วก็จำหน่ายซาเล้งพ่วงข้างปลีกและส่งนะครับเป็นศูนย์ใหญ่ของจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ